ลงมงมาเดี <sl Brain> <región> ๋ยวคุตอนสงปีข้างหน้าจะทำองปีด้ายคุณนีคในเขนี่ยในสุดจิบของยูรสิหนามิบั่รึเปลาขึ้นห้ารกนนป่หราเล่บน่คเกลี้้วอวงจรสักยี่สิบ